อ่ะมาทำเชากันต่อพร้อมไหมมาเรามาดูอวัยวะร่างกายเรามีอะไรบ้างอันนี้คืออะไรชี้ตาม
ที่ตอง
อันนี้คืออะไรตามองหน้าครูก่อนตา
ตา ตา
ตามีกี่ข้าง
ตามีสองออน
สองอ่ะสองอ่ะมาโยงเส้นโยงเส้น
สอง
อ่ะโยงเส้นกันตาโอเคต่อไปเราจะระบายสีนะโอเคไหมอ่ะต่อไปอันนี้อะไรอันนี้คืออะไร
มา
นิ้ว
เมียว
นิ้วมีกี่นิ้วนับสิหนึ่งสองดังๆสามสี่มองมองสี่น้องคุณ
สี่
ห้าหกหกชี้อ่ะชี้หกหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีกี่นิ้ว
สิบตัว
สิบนิ้วลุงแค่สิบตัวอ่ะเอาสีไหนอ่ะหยิบสีเอาสีอะไรอันนี้สีอะไร
สีแดง
โอเคอ่ะสีแดงอ่ะระบายระบายเองได้ไหมเลขสิบระบายสิเออระบายสีเก่งมากระบายเลยอ่ะตาไม่มองเลยเสร็จยังอ่ะทำให้สวยเอาให้สวยเลยโอ้โหเก่งมากอ่ะมาโอเคอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
ตา
ปาก ปากไว้ทำอะไรกินอะไรกินอะไร
ปา กินนม
กินอะไรนะกินข้าว
กินข้าว
ปากเรามีกี่อัน
ปลากินอัน
ปากน้องคุณมีกี่อันหนึ่งอัน
หนึ่ง
อ่าหนึ่งอันเอาสีไหนหยิบสีเปลี่ยนสีใหม่บ้างเอาสีอะไรดีนะสีอะไรนะสีอะไรครับ
หนึ่ง สวัสดีค่ะ
สีอะไร
สีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สีอะไร
สีอะไรสีนาเลย
อ่าเลขหนึ่งระบายเลขหนึ่ง